อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าคำว่าร่างทรงในพจนานุกรมทั่วไปเขาก็จะหมายถึงว่าร่างก็คือร่างกายแต่ทรงก็คือหมายถึงคนที่สามารถติดต่อสื่อสารกับเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้
ค่ะ อา อืม
โดยผ่านการเข้าสิงหรือการเข้าทรงแต่เนื้อแท้ของคนที่เรียนทางด้านนี้หรือมีความรู้ด้านนี้จริงๆเนี่ยอย่างแพรเนี่ยคือจะไม่ได้เรียกว่าร่างทรงอาจจะเรียกว่ามีครูบาอาจารย์มีองค์อะไรอย่างเงี้ยเท่านั้น
อืม อืม
ที่นับถือนะคะอันนี้ก็คืออยู่ที่คุ้มก็คือจะเป็นปู่เนตรอัคคีมุนีเทวา
ค่ะ
ก็คือจะเป็นฤาษีเลยจริงๆแล้วแต่เดิมเนี่ยปู่เนี่ยจะเป็นเนนเป็นพระมาก่อนที่บวชเรียนมานานแล้วแล้วปู่ถึงค่อยมาบวชเป็นฤาษีอีกที
อืม อืม ค่ะ อืม
แพรไม่ได้ถือว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษและไม่ได้คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่
อืม อืม
เพียงแต่ว่าเรามีครูบาอาจารย์แล้วเราทำตามกฎระเบียบต่างๆในการทำพิธีบวงสรวงหรืออะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าระเบียบใครที่สามารถอ่านองค์การได้การจัดโต๊ะการจัดทำพิธีทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียนรู้มาจากไหนส่ว่นหนึ่งก็จากประสบการณ์ด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเรียนมาจริงๆแล้วก็มีครูบาอาจารย์หลายท่านเรียนมาหลายวิชาที่พยายามศึกษาหลายๆศาสตร์อย่างเช่นการดูดวงเนี้ยก็จะมีในเรื่องของโหราศาสตร์หรือการดูดวงแบบไพ่การดูดวงแบบรูนที่ศึกษาเพราะว่าเราอยากจะรู้และเราอยากจะเข้าใจในแง่มุมมองต่างๆของความเชื่อเพราะว่าเราต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันเรื่องความเชื่อมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆแล้วบางทีคนเราบางทีขาดสติบางคนจะบอกว่าเอ๊ะถ้าเหาะได้อะไรได้เดี๋ยวจะเชื่อเลยอยากจะบอกว่าถ้าจะเชื่ออะไรสักอย่างจงเชื่อด้วยสติปัญญาอย่าเชื่อเพียงว่าปาฏิหาริย์
อืม อือๆ อืม ใช อืม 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 อือๆๆ อืม อืม
เขาเรียกว่าวิชาการถอนของค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง การอมเทียนหรืออมไฟเนี่ยจริงๆวิทยาศาสตร์มีคำตอบมีเหตุผลอยู่ในเรื่องของออกซิเจนเมื่อเข้าไปในปากเราปิดปากปุ๊บออกซิเจนมันหายดับควันไอไฟเนี่ยมันก็จะดับได้โดยง่าย
อืม อืม
แต่ว่าในเรื่องของการทำพิธีมันเป็นเรื่องของการใช้ธาตุไฟในการทำลายล้างสิ่งที่มันเป็นคุณไสยมนต์ดำต่างๆหรือว่าใช้ไฟในเรื่องของกสิณไฟเพ่งสมาธิอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม
ไม่มีพลังวิเศษค่ะทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าไอการอมไฟที่เขาบอกว่าเราวิเศษ
เออ อืม เออๆ
ทำได้นะทำได้ทุกคน
<chuckles>
<laughs> จริงๆ
จริง
ทำได้มั่นใจว่าทุกคนทำได้เพียงแต่ว่าเหตุผลของแต่ละคนจะทำเพื่ออะไรล่ะ
<chuckles> เออ อืมๆๆ
คุณจะมาสายนี้ไหมล่ะก็เปล่าไง
<chuckles> เออพี่แบ
ยังเป็นคนปกติอยู่นะคะ
<chuckles>
ไม่ใช่ผู้วิเศษแล้วก็ทำอะไรก็ยังอยู่ในกฎระเบียบของครูบาอาจารย์ที่ถูกต้องอยู่
อืม ครับ
ส่วนใหญ่อะเป็นการนำสติปัญญาบางคนอะเขาไม่ได้มีอะไรในชีวิตเลยแต่บางทีเขาเจอเรื่องหนักๆในชีวิตแล้วเขาก็เก็บไปคิดว่าอ๋อเขาจะต้องโดนของโดนนู่นโดนนี่
อืม
มันก็ไม่ใช่ทุกคนของมันมีจริงๆแต่ก็ไม่ใช่จะโดนกันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอย่างที่เนี่ยค่ะมีในเรื่องของการทำพิธีบวงสรวงหรืออะไรเงี้ยพวกตั้งศาลพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปในส่วนนั้นทำให้มันถูกต้องเพราะว่าทุกๆอย่างเรามีครูบาอาจารย์เรียนมาจากตำรา
อืม อื ม อืม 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 อ่า
เราไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าอ๋อเทพมาบอกเรานะว่าต้องทำอย่างนี้แล้วเราก็ออกลงทำเลยอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวจะวิปลาส
อ่าอ่า เออ เออเออขอโชคขอลาภกับเราเยอะไหมพี่แพรตั้งแต่
มีแต่ก็ต้องบอกว่าโชคที่ดีที่สุดคือโชคที่ลงมือทำเอง
อืม
ไม่มีความสำเร็จไหนที่จะเกิดขึ้นได้ถ้าคุณไม่ลงมือทำณวันนี้ต่อให้คุณมาลงน้ำมาอาบน้ำมนต์แต่คุณไม่ดูแลตัวเองไม่พยายามด้วยตัวเองมันก็ไม่เกิดผลใดๆขึ้น
อืม อืมอืม อืม
จริงๆไม่ค่อยได้อ่านเลยค่ะเพราะว่าเข้าใจดีว่าคนจะเห็นความต่างแน่นอน
อืม อืมอืม
มันมีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อคนที่เข้าใจก็มีคนที่ไม่เข้าใจก็มี
อืม
แต่ว่าเข้าใจทุกๆคนแหละที่วิพากษ์วิจารณ์มาไม่เป็นไร
อืม
<laughs> บางทีมันรูปแบบการนำเสนออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูชวนเชื่อชวนแบบว่าชวนว้าวชวนอภินิหารมากเหลือเกิน
อืมอืม
มันก็ต้องมีกระแสการตีกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความธรรมดาค่ะเพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้หรือเข้าใจได้หมด
อืม อืม
เลยมองว่าไม่เป็นไรเขาไม่รู้หรือว่าชีวิตเขาไม่ได้ข้องเกี่ยวกับทางนี้ก็ดีแล้วดีแล้วแต่ถ้าใครที่ชีวิตที่มาอยู่ทางนี้เผื่อว่าที่นี่จะเป็นตัวเลือกว่าลองมาฟังด้วยสติปัญญาและเหตุผลก่อน
อื ม อืม
บางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นการงมงายขนาดนั้นต้องบอกว่าคนที่เกี่ยวกับพวกคุณไสยหรือไสยศาสตร์อาคมอ่ะคนเก่งมีเยอะคนไม่เก่งหรือของปลอมก็เยอะแต่อย่างหนึ่งที่สำคัญเก่งและขาดจรรยาบรรณก็เยอะมากเช่นกันเดี๋ยวนี้มันยุคสมัยมันเปิดกว้างแล้วอะบางอย่างวิทยาศาสตร์ก็ตอบได้และถ้าลองสังเกตจริงๆวิทยาศาสตร์หรือไสยศาสตร์มันจะอยู่คู่ๆกันนะ
อืม อืม อืม
เพียงแต่ว่ามันอาจจะบางคนที่พูดเกี่ยวกับไสยศาสตร์แล้วไปเชิงงมงายเพราะว่าเขาไม่ได้พูดถึงวิทยาศาสตร์เลยอะไรเงี้ย
อืม